คือฮาปูมัณฑนาโพสต์อวยพรวันเกิดบอสพอขอให้ได้ออกมาจัดการค่ะเรียกว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์อีกครั้งนะคะเมื่ออดีตนักแสดงสาวชื่อดังอย่างปูมัณฑนาหิมะทองคำที่ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับบอสพอนะคะวรัตนพลวรัตน์วรกุลผู้บริหารบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดนะคะพร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดที่พลิกความคาดหมายโดยระบุเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเธอและบอสพอเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้นโดยในโพสต์ดังกล่าวปูมัณฑนาได้เขียนข้อความอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบอสพอนะคะคือวันที่สิบพฤษภาและแสดงความเชื่อมั่นว่าบอสพอและผู้บริหารคนอื่นๆกำลังถูกกลั่นแกล้งพร้อมทั้งให้กำลังใจให้ทุกคนออกมาต่อสู้คดีโดยเร็วค่ะนอกจากนี้อดีตนักแสดงสาวยังเผยว่าขณะนี้เธอนั้นได้พูดคุยและทำความเข้าใจกับทีมงานของบอสพอเป็นอย่างดีแล้วและยินดีจะให้ความช่วยเหลือหรือข้อมูลใดๆที่เป็นประโยชน์พร้อมทั้งเรียกร้องให้บอสพอออกมาจัดการกับเหล่าฮีโร่และบุคคลที่ปั่นข่าวเต้าข่าวปั่นกระแสจนทำให้บอสพอและบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปได้รับความเสียหายและปูมัณฑนายังได้กล่าวถึงทนายความรายหนึ่งที่ออกมาแสดงความยินดีที่บอสพอต้องโทษจำคุกโดยระบุว่าเธอได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าวแก่เลขาของบอสพอแล้ว การออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวของปูมัณฑนาสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคนเนื่องจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวขัดแย้งระหว่างเธอกับบริษัท The Icon Group ค่ะยังไงกันแน่คะเชื่อว่าใครๆก็ต่างสงสัยกันแน่นอนและก็งงกับการออกมาให้ข่าวของปูมัณฑนาในครั้งนี้นะคะเพราะก่อนหน้านี้ปูมัณฑนาได้เคยออกมาเล่าว่าเธอนั้นได้ชำระค่าสินค้าให้กับบริษัท The Icon Group แต่ว่าเธอนั้นไม่ได้สินค้าและเราก็รู้ว่าเธอมีความขัดแย้งกับ The Icon Group แต่วันนี้คำให้การของเธอนั้นกลับเข้าข้าง The Icon Group อย่างเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ